คิริมานนทสูตร สูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงแก่พระคิริมานนทเถระ เสนอ ตอนที่ 1 พระคิริมานนท์อาพาธหนัก ขอพระพุทธองค์สงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาหาย บัดนี้ จักแสดงพระสูตรอันหนึ่ง อันบุราณจารย์ หากกำหนดไว้ว่าคิริมานนทสูตร อ้างเนื้อความว่า ครั้งปฐมสังคายนา พระมหาสังฆเถระเจ้าทั้งหลาย500 องค์ หย่อนโอกาสไว้ให้พระอานนท์องค์หนึ่ง ได้เข้ามาสู่ที่ประชุมพร้อมแล้ว คอยพระอานนท์องค์เดียว กำลังเจริญสมถวิปัสสนาอยู่ ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ครั้นพระอานนทเถระเจ้า ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็เข้า จตุตฌาน เอาปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ไปปรากฏบนอาสนะท่ามกลางสงฆ์ ให้พระสงฆ์สิ้นความสงสัย ในอรหันตคุณที่ถ้ำสัตตบรรณคูหา ปฏิญาณตนในอเสขภูมิด้วยประการฉนี้แล้ว พระมหาสังคหกะเถระเจ้าทั้งหลาย มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน จึงได้รัตนาเชื้อเชิญให้พระอานนท์ขึ้นนั่งเหนือธรรมาสน์แสดงพระสุตตันตปิฎก ยกคิริมานนทสูตรนี้ขึ้นเป็นที่ตั้งลำดับไว้อย่างนี้ พระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงถามพระอานนท์ว่า อานันทะดูกรอานนท์พระสูตรอันชื่อว่า คิริมานนทสูตรนั้น พระพุทธเจ้าแสดงแก่บุคคลผู้ใด และตรัสเทศนาณที่ไหนปรารภอะไรให้เป็นเหตุจึงได้ตรัสเทศนา มีพิสดารอย่างไร ขอให้พระอานนท์เจ้าจงแสดงต่อไปในการบัดนี้ อัทโขอายสมาอานันโด ลำดับนั้น พระอานนทเถระเจ้า ผู้นั่งอยู่บนธรรมาสน์ได้โอกาสแก่พระสงฆ์แล้ว จึงวิสัชนาพระสูตรนี้ มีคำปฏิญาณในเบื้องต้นว่า เอวเมสุตังดังนี้ ข้าพเจ้าผู้มีชื่อว่าอานนท์ หากได้สดับมา แต่พระอบแก้วกล่าวคือ พระโอษฐ์แห่งพระพุทธเจ้าดำเนินความว่า เอกังสมยัง สมัยการคาบหนึ่ง พระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสำราญพระอิริยาบถอยู่ณพระเชตวันวิหาร อันเป็นอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย ใกล้กรุงสาวัตถี ในการครั้งนั้น พระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าคิริมานันทเถระผู้มีอายุ อาพาธิโกเกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดกลั้น พระผู้เป็นเจ้าจึงให้เชิญข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์เข้าไปยังสำนักแห่งตนแล้วจึงกล่าวว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าคิริมานนท์นี้ บังเกิดอาพาธหนักเหลือกำลัง ที่จะพึงอดกลั้น ไม่สามารถจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ขอนิมนต์ท่านอานนท์นำเอาอาการอาพาธอันร้ายแรงแห่งข้าพเจ้า ไปกราบทูลให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเพื่อทรงมหากรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บปวดซึ่งเบียดเบียนอยู่ในร่างกายของข้าพเจ้าผู้มีชื่อว่าคิริมานนท์นี้ระงับอันตรธานหายเถิด ข้าพเจ้าผู้มีชื่อว่าอานนท์ รับเถรวาทีแล้ว ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลอาการแห่งอาพาธ และทุกขเวทนาตามคำสั่งของพระคิริมานนท์ให้ทรงทราบทุกประการ อัทโข ในการครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้ทรงทราบอาการแห่งพระผู้เป็นเจ้าคิริมานนท์ดังนี้แล้วจึงตรัสแก่ข้าพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ท่านจงกลับคืนไปสู่สำนักของท่านคิริมานนท์โดยเร็ว แล้วพระองค์ตรัสต่อไปอีกว่า วิสุทธจิตเตอานันดะดเวสัญญาสุตวาโสอาพาโท ฐานโสปฏิปัสสัมภยะดังนี้ ดูก่อนอานนท์เมื่อท่าน ไปถึงสำนักพระคิริมานนท์แล้ว ท่านจงไปบอกสัญญาสองประการคือ รูปสัญญาหนึ่ง นามสัญญาหนึ่งคือว่า รูปร่างกายตัวตนทั้งสิ้นก็ดีคือนามได้แก่จิตเจตสิกทั้งหลายก็ดี ก็ให้ปลงธุระเสียอย่าถือว่า รูปร่างกายจิตเจตสิกเป็นตัวตน และอย่าเข้าใจว่าเป็นของของตน ทุกสิ่งทุกอย่างความจริงหากเป็นของภายนอกนั้นทั้งสิ้น ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่ารูปร่างกายเป็นตัวตนเราแท้ เมื่อเขาแก่เฒ่าชราตามัวหูหนวกเนื้อหนังเหี่ยวแห้งฟันโยกคลอนเจ็บปวดเหล่านั้น เราก็จะบังคับให้ตามประสงค์ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้นี่เราบังคับไม่ได้ตามประสงค์เขาจะเจ็บจะไข้ จะแก่จะตายเขาก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขา เราหมดอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้ เมื่อตายเราก็จะพาเอาไปสักสิ่งอันหนึ่งอันใดก็ไม่ได้ ถ้าเป็นตัวตนของเราแล้ว เรา คงจะพาเอาไปได้ตามปรารถนา ดูก่อนอานนท์ ถึงจิตเจตสิกเป็นของเรา ก็ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของของตนหากว่า จิตเจตสิกเป็นเราหรือเป็นของของเรา ก็จะบังคับได้ตามประสงค์ว่า จิตของเราจงเป็นอย่างนี้จงเป็นอย่างนั้น จงสุขสำราญทุกเมื่ออย่าทุกข์อย่าร้อนเลยดังนี้ ก็จะพึงได้ตามปรารถนานี่หาเป็นเช่นนั้นไม่ เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดไป เขาจะอยู่จะไปก็ตามเรื่องของเขา เพราะเหตุร่างกายจิตใจเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตนให้ปรงธุระเสียอย่าเข้าใจถือเอาว่าเป็นตัวตนและของของตนเถิด ดูก่อนอานนท์ท่าน จงไปบอกซึ่งสัญญาทั้งสองประการคือ รูปและนามนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนและไม่ใช่ของของตนให้พระคิริมานนท์แจ้งทุกประการ เมื่อพระคิริมานนท์แจ้งแล้วอาพาธ ความเจ็บปวดและทุกขเวทนา ก็จะหายจากสรีระร่างกาย แห่งพระคิริมานนท์สิ้นเสร็จหาเศษบ่มิได้ จักหายโดยรวดเร็วด้วย พันเต อริยกัสสปะ ข้าแต่พระอริยกัสสปะผู้เป็นประธานในสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่ข้าผู้ชื่อว่าอานนท์ด้วยประการดังนี้แล ตะดะนันตรัง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเทศนาแก่ข้าสืบต่อไปว่า อานันดะ ดูก่อนอานนท์ตัวตนเราก็ดี ตัวตนแห่งผู้อื่นก็ดีตัวตนแห่งสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ดี ก็มีอยู่แต่กองกระดูกสิ้นด้วยกันเสมอกันทุกตัวคนและตัวสัตว์ จะหาสิ่งใดเป็นแก้วเป็นแหวนเป็นแท่งเงินแท่งทองแต่สักสิ่งสักอันก็หาไม่ได้ จะหาเอาอันใดเป็นตัวเป็นตน เป็นจิตเป็นเจตสิกแห่งบุคคลผู้ใดสักอันหนึ่งก็ไม่มี ล้วนเป็นอนัตตาหาแก่นสารมิได้ บุคคลหญิงชายคฤหัสถ์นักบวชทั้งหลาย มาพิจารณาเห็นแจ้งชัดในรูปนาม จิตเจตสิกโดยเป็นอนัตตาดังนี้แล้วก็จักมีอานิสงส์ไม่มีส่วนที่จะพึงประมาณได้ เหมือนดังสุภัททสามเณร ท่านพิจารณาแต่คำว่า อัตถิมิจฉัง ท่านถือเอาเยื่อในกระดูกเท่านั้นหรืออัตถิกะสัญญาอย่างเดียวเป็นอารมณ์ก็ผ่องใสรุ่งเรืองเห็นแจ้งในร่างกายของตน จนได้บรรลุธรรมวิเศษ เหตุถือเอาอัตถิกสัญญาเป็นอารมณ์เห็นอนัตตาแจ่มแจ้งด้วยประการดังนี้ ดูกรอานนท์ มรณสัญญาพิจารณาความตายก็ดี อธิกสัญญาพิจารณากองกระดูกก็ดี ปฏิกูลสัญญา พิจารณาร่างกายนี้โดยเป็นของพึงน่าเกลียดสะอิดสะเอียนเต็มไปด้วยหมู่หนอนและสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก ตามลำไส้น้อยไส้ใหญ่ ตามเส้นเอ็นทั่วไปในร่างกาย และเต็มไปด้วยเครื่องเน่าของเหม็นมีอยู่ในร่างกายนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างนี้นับว่าเป็นของเปล่า ไม่มีอะไรเป็นของเราสักสิ่งสักอัน เกิดมาสำคัญว่าเป็นสุขความจริงก็หาสุขอย่างนั้นเอง ถ้าจะให้ถูกแท้ต้องกล่าวว่าเกิดมาเพื่อทุกข์เกิดมาเพื่อเจ็บเกิดมาเพื่อไข้ เกิดมาเพื่อเป็นพยาธิเจ็บปวดเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อตาย เกิดมาพลัดพรากจากกัน เกิดมาหาความสุขไม่ได้ ความสุขนั้น ถ้าพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วมีน้อยเหลือประมาณไม่พอแก่ความทุกข์ นอนหลับนั่นแลนับว่าเป็นความสุขแต่เมื่อพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วซ้ำเป็นทุกข์ไปเสียอีกถ้าผู้ใด พิจารณาเห็นตามดังเราตถาคตแสดงมานี้เป็นนิมิตอันหนึ่ง ครั้นจดจำได้แน่นอนในตนแล้ว ก็เป็นเหตุให้ได้มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันนี้โดยไม่ต้องสงสัย ดูกรอานนท์ นักปราชญ์ทั้งหลายผู้ฉลาดด้วยปัญญาท่านบำเพ็ญอสุภานุสติกรรมฐาน ปรารถนาเอาพระนิพพานเป็นที่ตั้งนั้น ท่านย่อมถือเอาอสุภะในตัวเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ถ้ายังเอาอสุภะภายนอกเป็นอารมณ์อยู่แล้ว ยังไม่เต็มทางปัญญาเพราะ ยังอาศัยสัญญาอยู่ถ้าเอาอสุภะในตัวเป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้ จึงเป็นที่สุดแห่งทางปัญญา เป็นตัววิปัสสนาญาณได้ ดูก่อนอานนท์ บุคคลผู้ใด ปรารถนาพระนิพพาน จงยังอสุภกรรมฐานในตนให้แจ้งชัดเถิด ครั้นไม่เห็นก็ให้พิจารณาปฏิกูลสัญญาลงในตนว่า แม้ตัวของเรานี้ ถึงยังมีชีวิตอยู่ก็หากเป็นของเน่าพึงเกลียดพึงเบื่อหน่ายยิ่งนัก ถ้าหากว่าไม่มีหนังหุ้มห่อไว้แล้ว ก็จะพึงเป็นของน่าเกลียดเหมือนอสุภะแท้ หากมีหนังหุ้มห่อไว้จึงพอดูได้ อันที่แท้ตัวตนแห่งเรานี้จะตั้งอยู่ได้ ก็ได้ลมอัสสาสะปัสสาสะเท่านั้น ถ้าขาดลมหายใจเข้าออกแล้วตัวตนนี้ก็จะเน่าเปื่อยผุพังไป แต่นั้นก็จะเป็นอาหารแห่งสัตว์ทั้งหลายมีหนอนเป็นต้นจากมาเจาะชัยกิน ส่วนลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นเจ้าแห่งชีวิตนั้นเล่าก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ของของตัวเขาอยากอยู่เขาก็อยู่เขาอยากดับเขาก็ดับ เราจะบังคับบัญชาไม่ได้ตามปรารถนา ถ้าขาดลมหายใจเข้าออกแล้ว ความสวยงามในตน และความสวยงามภายนอกคือบุตรภรรยาและข้าวของเงินทอง และเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวงก็ย่อมหายไปสิ้นด้วยกันทั้งนั้น เหลียวซ้ายแลขวาจะได้เห็นบุตรภรรยาแลนัดดาหาไม่ได้ ต้องอยู่คนเดียวในป่าช้าหาผู้ใดจักเป็นเพื่อนมิได้ ดูกรอานนท์ บุคคลผู้ใด มาพิจารณาเป็นอสุภกรรมฐาน32โกฏฐาสะ เห็นซากผีดิบในตนชื่อว่า ได้ถือเอาความสุขในทางพระนิพพาน วิธีเจริญอสุภกรรมฐานตามลำดับคือให้ปลงจิตลงในเกศาให้เห็นเป็นอสุภะ แล้วให้สำคัญในเกศานั้นว่าเป็นอนัตตา แล้วให้เอาโลมาตั้งลงปลงจิตให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตา แล้วเอาหน้าขาดันตาตั้งลงปลงจิตให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตา แล้วให้เอาตะโจตั้งลงตามลำดับไป จนถึงมัทธเกมัทธลุงคังเป็นที่สุดพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตาโดยนัยยะเดียวกัน ดูกรอานนท์ เราตถาคตแสดงมานี้โดยพิสดารให้กว้างขวางทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลาย แท้จริงบุคคลผู้มีปัญญารู้แล้ว ก็ให้สงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นบุคคล ผู้มีปัญญาจะเจริญอสุภกรรมฐานท่าน มิได้เจริญแต่ต้นลำดับไปจนถึงปลาย เพราะเป็นการเนิ่นช้า ท่านยกเอาอาการอันใดอันหนึ่ง ขึ้นพิจารณาสงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านก็ย่อมได้ถึงมรรคผลนิพพานโดยสะดวก